ยุคนี้คือต้องประหยัดฉลาดใช้เงิน is the best คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับใช้จ่าย แค่ใช้คะแนน KPoint ใน KPLUS เอามาจ่ายบิลเติมเงิน หรือจะสแกน QR จ่ายเงินก็ได้ จ่ายถูกกว่า กี่บาทก็จ่ายได้ ใครยังไม่เคยทำกดเซฟคลิปนี้ไว้เลย วิธีแรกพอเข้าแอป KPLUS แล้วกดเมนูที่เราต้องจ่าย ได้หมดเลยทั้งเติมเงินหรือจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่ามือถือหรืออื่นๆก็ได้ ตรงนี้แหละให้กดชำระด้วยคะแนน KPoint เห็นไหมแค่มี point ก็จ่ายได้เลยสบายใจ วิธีถัดมาอันนี้สะดวกมาก เวลาเราไปเดินซื้อของหรือกินข้าว แค่สแกน QR จ่ายเงินกับร้านที่ร่วมรายการ หรือร้านที่มี QR น้องแมวปิ๊บจังแบบนี้ แล้วใช้คะแนน KPoint จ่าย แค่นี้ก็แบบสบายใจเรื่องเงินใช้จ่ายแล้ว แถมตอนนี้มีเรทพิเศษ 9 KPoint มูลค่าเท่ากับ 1 บาท ร้านที่ใช้ได้ก็จะมีอย่างเช่น Barbecue Plaza Fuji เต่าบิน Uniqlo เรทดีๆ แบบนี้มีถึงแค่ 31 ธันวาคม 68 นี้เท่านั้น และถ้าใครอยากได้ KPoint ไว้เซฟค่าใช้จ่ายแบบนี้ ก็แค่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทยใบไหนก็ได้ เราก็จะได้รับคะแนน KPoint มาไว้ใช้จ่ายเงินแบบที่เราทำในคลิปได้เลย ย้ำอีกครั้งว่า KPoint จากทุกบาทของ KBank ก็สามารถทำได้หมดเลยนะ ทั้งจ่ายบิลเติมเงินและสแกน QR code จริงๆ คะแนน KPoint เอาไปทำอีกหลายอย่างได้เยอะมาก แต่วันนี้แอบมาบอกวิธีนี้ก่อนเพราะมันคุ้ม ใครที่ยังไม่เคยใช้ต่อไปนี้รีบใช้ได้แล้วนะ ของดีขนาดนี้ต้องใช้กันเยอะๆค่ะ